สวัสดีครับอาจารย์เป็นไงครับเครื่องตอนนี้
สวัสดีครับวันนี้ ตอนเช้ามาเนี่ยว่าจะตัดหญ้า ทีนี้มันรถสตาร์ทไม่ติด พอสตาร์ทไม่ติดผมก็เปิดโช้คดู เปิดโช้คดูมันติดไปนิดเดียวก็เครื่องก็ดับ พอเครื่องดับผมก็ปิดโช้คสตาร์ทใหม่ ทีนี้เครื่องมันก็ไม่ติด พอเครื่องไม่ติดผมก็ไปเปิดดูหัวเทียนว่าน้ำมันท่วมหัวเทียนไหม ผมก็ ถอดหัวเทียนมาแล้วก็เอามาเช็ดดู แล้วก็ไปใส่เข้าไปใหม่ อันนี้ก็ทำยังไงก็สตาร์ทไม่ติดเลยอาการเป็นอย่างนี้ก็เลยมา พึ่งช่างนะครับ
สรุปแล้วตอนนี้ ไอ้ทำอะไรมันไปบ้าง
ตอนนี้ก็คือเอาหัวเทียนออกมาปัด แล้วก็ใส่ไว้ที่เดิม แล้วก็ สตาร์ทมันก็ยังไม่ติด
แล้วไฟมีไหม
ไฟนี่ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้เช็คครับผมเช็คไม่เป็น
อ๋อครับ
ครับ
ตอนนี้เราต้องเช็คตามขั้นตอนก่อนนะครับเพราะเครื่องไม่ได้ใช้นานเนาะ
ครับ
ถอดหัวเทียนดู ครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วยังครับ ประมาณ
ประมาณ 3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนเนาะ
ครับ
เราเพื่อความแน่นอนตามขั้นตอนก่อน ดูว่าไฟมาไหม ดูสภาพก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ดูตอนแรกเราดูคือ ถ้าสภาพนี้คือสีไม่ผิดปกตินะครับ อาจารย์ลองสตาร์ทก่อนเดี๋ยวเราปลดนี่ก่อนเนาะ เรา
ได้ครับ
ปลดก่อนในนี้ เพื่อความปลอดภัยและง่าย ดูไฟก่อนนะครับ อันนี้ไม่เห็นไฟเปิดสวิตช์ได้ยัง
เริ่มได้เปิดไฟ
ไม่ได้เปิดสวิตช์ ดูก่อนครับ เอาอีกที นี่ไม่เห็นไฟ
ไม่เห็นไฟเหรอ
เดี๋ยว
ไอทีไหม
ที ไม่เห็นไฟเลย
ไอที
ปกติมันต้องเห็นไฟกระโดดเนาะ ถึง เฮ้ยไม่เห็น อาจารย์จะขันปื้นให้มันแน่นก่อนหรอ ขันปื้นให้มันแน่นก่อน ขันให้มันแน่นก่อนมันไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยว มา
ไฟมีเนาะ
ไฟมาแต่ว่ามันกระโดด
โดด
ทั่วไปนี่กระโดดทั่วไปนี่มีโอกาสหัวเทียนนะเดี๋ยวลองดูอีกที มันจะต้องกระโดดตำแหน่งเดียวเนาะ
ทำไมหัวเทียนก็เปลี่ยนใหัม่นะ
ม นกระโดดหนีไปเรื่อยๆเดี๋ยว เอาหัวเทียนไปแล้วครับ
ไอ้ยะ
หัวเทียนไปแล้ว เพราะว่าไฟมันกระโดด ทั่วไปนี่ไม่ได้นะครับมันต้องกระโดดตำแหน่งเดียว
หัวเทียนก็กำลังเปลี่ยน
นี่ หัวเทียนนี่มันควรจะเป็นเบอร์ต่ำหน่อยเนาะอันนี้เบอร์24นี่เบอร์สูงนะ
อ๋อทำไมมาเปลี่ยนเขาหรอ
หัวเทียนนี่ถ้าเบอร์24เนี่ยมันเทียบเท่าเบอร์8เนาะมันควรจะเป็นเบอร์5หรือเบอร์6ครับ หัวเทียนนี่นะครับดู ถ้า W นี่24นี่มัน W24 นี่มันจะเป็นหัวเทียนเย็นนะครับมันไม่เหมาะสมกับเครื่องพวกนี้เนาะ มันเหมาะกับรถหรือว่าเครื่องยนต์ที่ใช้รอบจัดสูงสูงมากๆรอบสูงสูงมากๆนะ อันนี้ ถ้าใช้เป็นเดนโซ่ก็ W16 นะครับ W16 นี่ครับ เดนโซ่ W16 FP เนาะเกลียวสั้นถูกแล้ว P ก็แกนในโผล่มานี่ <coughs> เดี๋ยวดู เอาละแน่นอน อันนี้คือไฟผ่านแล้วนะครับตอนนี้ สังเกตได้เลยนะครับถ้าเราลองดูไฟนะครับ ถ้ามากระโดด ทั่วไปนี่คือใช้ไม่ได้นะครับมันต้องกระโดดตำแหน่งเดียวเนาะต้องกระโดดตำแหน่งเดียวที่ในเขี้ยวนะอันนี้ถือว่าโอเค
เป็นโชคอะไร
ดึงโยกหน่อย
เดี๋ยวรถใส่คันเร่งลงหน่อยบอก
นะครับ อันนี้แสดงว่าหัวเทียนบอด แน่นอนไม่ว่าหัวเทียน ตอนเช้าเนี่ยอาจารย์สตาร์ทหลายทีมาครับ
หลายทีครับ
จนเหนื่อยเลย
จนเหนื่อยเหงื่อโชกเลย
<laughs> เนี่ยสาเหตุคือถ้าตอนแรกเนาะสมมติว่าถ้าเราดู เราอันดับแรกถ้าเครื่องไม่ได้ใช้นานเนาะเราเช็คดูคือดูกระแสไฟก่อนนะครับน้ำมันยังมาทีหลังนะ
ครับ
ถ้ากระแสไฟกระโดดดีแล้วน่ะเราก็ค่อยว่ากันอันอย่างอื่นคืออันดับแรกตอนนี้คือ ถ้าเราดูที่หัวเทียนนะครับอย่างที่บอกนะถ้ากระแสมันกระโดดทั่วไปวิ่งทั่วเนี่ยคือหัวเทียนไม่ดีนะครับ ถ้าเราดูถ้ามันกระโดดที่กลางเขี้ยวอย่างเดียวได้คือโอเคก็ผ่านก็เราก็ไปหาน้ำมันครับคืออาการนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อาจารย์ก็มีประสบการณ์แล้วตอนนี้ <laughs> ครับทดสอบอีกทีก่อนออกไปลุย อาจารย์ลองอีกที เปิดสวิตช์แล้วยังครับ
เปิดสวิตช์
ลืม
เปิดสวิตช์ ดีชัวร์แน่นอนละเอา
อ่ะแน่นอนตอนนี้